A must สำหรับการเตรียมงานแต่งช่วงโควิดค่ะ เพื่อนๆที่กำลังเตรียมงานแต่งช่วงโควิดนี้นะคะ นอกจากการใส่หน้ากากมีเจลล้างมือบ่อยๆ แล้วเราต้องทำอะไรอีกบ้างนะคะ อย่างแรกเราควรจะกระชับพิธีการให้มากที่สุดค่ะ อันนี้ถ้าขอพูดถึงพิธีในช่วงเช้าก่อน ต้องบอกจริงๆแล้วเราจัดตามใจพ่อแม่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะกระชับพิธีอะไรลงมาค่ะอยากให้ลองถามคุณพ่อคุณแม่นิดนึงเนอะว่าท่านโอเคกับที่จุดไหนเนอะพิธีเช้าเนี่ยมันก็จะประกอบด้วยอะไรคะพิธีขันหมากเป็นช่วงที่เพื่อนๆเฮฮากรีดกรารแล้วก็เสียงดังมีการปฏิสัมพันธ์มากสุด อันนี้อาจจะดูว่าเอะช่วงนี้เราเว้นก่อนไหมพ่อแม่โอเคไหมหรือว่าจะเป็นการเดินขบวนเงียบๆหรือเอาเพื่อนไปถ่ายรูปแยกกันอันนี้ลองดูค่ะ อีกช่วงหนึ่งที่สำคัญมากๆแล้วคิดว่าเป็นไฮไลท์ก็คือสวมแหวนหมั้นปกติเนี่ยก็จะมีคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายใช่ไหมแล้วก็มีเฒ่าแก่ด้วย อันนี้เราอาจจะลองดูว่าผู้ใหญ่ที่จะมาอยู่บนเวทีค่ะ จะต้องมีใครบ้าง นอกจากช่วงที่สวมแหวนหมั้นแล้วนะคะ ก็จะมีช่วงยกน้ำชาหรือว่าไหว้ผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็หลั่งน้ำพระพุทธมนต์เนอะเป็นช่วงที่มีแขกคนอื่นที่ไม่ใช่แค่คุณพ่อคุณแม่เราเท่านั้นที่มาเกี่ยวข้องแล้ว อันนี้อาจจะลองถามดูว่าจำกัดจำนวนแขกได้ไหมหรือว่าพิธีการไหนที่ยังตัดออกได้ค่ะ ส่วนที่2นะคะที่คิดว่าน่าจะมีผลก็คือเรื่องอาหารค่ะเพราะมันเป็นสิ่งที่เราเข้าปากอย่างแรกใช่ไหมอันนี้ก็อาจจะลองคุยกับโรงแรมหรือว่าซัพพลายเออร์ catering ที่เราคุยด้วยค่ะ ว่าเราจะปรับรูปแบบอาหารที่เราคิดไว้แต่เดิมเป็นแบบไหนได้บ้าง ที่เราเคยเห็นมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็การทำเป็น snack box ไปเลย คือให้ตัวใครตัวมันไปเลย หรือเราจะลองปรับอาหารเป็นอาหารที่ร้อนๆแล้วก็พอชั่นเดี่ยว เช่น เราให้ข้าวต้มอ่ะตักข้าวต้มเสร็จทุกคนก็แยกย้ายกันเป็นทานได้แบบนี้ก็จะลดการสังสรรค์การปฏิสัมพันธ์ของคนหมู่มากลงนะคะ อย่างที่3นะคะก็คือเราควรจะมีจุดให้แขกที่มาร่วมงานค่ะได้เซ็นชื่อนะคะ แล้วก็มีเบอร์โทรเอาไว้ค่ะ in case ว่า emergency จริงๆเนาะในส่วนของการเซ็นชื่อเนี่ยถ้าเป็นเราเองเราจะ concern คือเรื่องปากกา เราอาจจะไม่จับปากกาลงกับใครนะเราก็ซื้อปากกามาเป็นกล่องหนึ่งเนาะใครหยิบปากกาเซ็นแล้วก็เอาปากกาไปเลย แบบนี้ค่ะแล้วก็เตรียมไว้ให้แขกที่มาได้นะคะ ส่วนอื่นๆก็เป็นการที่มีเจลแอลกอฮอล์วางตามจุดต่างๆนะคะ ให้ล้างมือได้บ่อยๆ แล้วก็ซัพพลายเออร์ต่างๆ ตากล้องหรือว่าพนักงานที่มาร่วมงานเนี่ยก็ใส่แมสนะคะยังไงนอกจากเรื่องพื้นฐานเหล่านี้อยู่แล้วก็ 3 ข้อที่แนะนำก็ลองไปทำกันดูค่ะ